อ่ะแล้ว
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ฮักแอ่ว Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่
ชื่อช่องใหม่ชื่อช่องใหม่
ชื่อช่องใหม่ชื่อช่องใหม่
อยู่ที่ไอรักบ้านธิครับ
จังหวัดลำพูนนะคะ
ครับผม
มีถึงสามสิบมีนาหกห้านี้
อ่า แม่
เรามาก็ประมาณวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ประมาณหกที่เจ็ด
ที่หกแล้วค่ะ
วันที่เจ็ดเออวันที่หกวันที่หก
อากาศ อากาศเริ่มร้อนแล้ว แต่ว่าดอกไม้ยังสวยอยู่เลย แต่เดี๋ยว
มาหา
มันรอมันเย็นอีกสักหน่อยแล้วก็แบบ ให้พระอาทิตย์มันไม่ร้อนกว่านี้
อืม
อุ้ยหน้ามืด เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันแต่ตอนนี้
ก็เป็นข้าวอุ่นนะครับ
พัก เติมพลังก่อน
หนึ่ง
นะคะ
เยอะมาก
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย เป็นของปื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย
โอเค ตอนนี้กินแล้วเรียบร้อย
รอก่อน
เป็นยังไงบ้าง
รอก่อน
หมดเลย
นู่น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 จะไปถ่ายรูปนู่นนู่นนู่นนี
ดีใจให้พิมพ์มาเจอเพื่อนนะฮะ
่
รอก่อนรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เขาพูดนี้กำลังกินอะไรไม่รู้ กินอะไร
น้ำลำไยครับ
รีวิว
บรรยากาศคือแบบสุดๆเลยทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบมา
อยากอยากไปดูม้า
คุณไปดูหมา โอ้หมาไปละแต่ที่มีหมาหมาดินแดงซ้อนกัน โอเค มันอาจจะมาแบบตรงเวลาไง เพราะว่าวันนี้ตอนนี้มันมาอยู่ประมาณสามถึงสี่โมง ถ้ามาค่ำกว่าเนี่ยอาจจะได้ถ่ายรูป <laughs> ตอนนี้มารอถ่ายรูปครับรอถ่ายรูปอย่างเดียวเลย รอให้มันเย็น รอให้อากาศมันนี่เห็นหน่อย คือมันแบบไหวจริงๆทุกคน โอ้ยสามสิบองศาวะนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นโคมนี่นี่ให้ดูบรรยากงบรรยากาศนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้น่าจะจัดงงจัดงานเออ
อุ้ยท้องฟ้าท้องฟ้าแบบโปร่งใส
แต่ถ้าว่า บรรยากาศมันดีเนี่ย แบบแบบมันค่ำกว่านี้อีกหน่อยเนาะมันมืดเนี่ยถ่ายรูปโอเคสวยได้แหละ อืมกำเมืองวันนี้ขอเสนอว่า เปลวแดดใส่หน้าโป้โว้โว้ครับ แปลว่าเปลวแดดเนี่ยมันโดนหน้าเนี่ยมันร้อนเลยโว้โว้เลยนะครับ
แล้วโวโวอ่างโวนี่แปลอะไร โวโวแปลว่าอะไรเป็นคำสร้อยนะคะ
มันคือการตลาดไงคือจะขายน้ำมาอย่างที่อ่าเย็นๆกินปุ๊บสดชื่นเนี่ย
หนูอยากกินน้ำอัญชันสีมันสวยมากแต่นี่อยากกินน้ำลำไย
อืม อารมณ์คือแอฟริกาดีๆ นี่เอง <laughs> พวกคุณไปว่าโคกไหมผมหันมาสักตัว
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาแต่นาย เป็นของปื้นเมือง เป็นเรื่องสบายล้วนสปะมากมี
อันนี้อ่านยัง
ขึ้นแดงแดงว่ะ
อ่านยังอ่ะ อ่านแล้ว
แดง โอเค อู้ไปเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้กันนะคะ แบบตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อันนี้ซ้ายมือแล้วรูปเป็นกระลำนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาแต่นาย
เอาละฮะเมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับ แสบตามันคนแดดอย่างแรง
อยากได้ไหมอยากได้ไหมไทย
อ่า มันเริ่มเย็นแล้ว มันเริ่มแบบ จะบอกว่าเดี๋ยวดิอากาศมันเริ่ม
อาทิตย์เริ่มโตะจัน
เออพระอาทิตย์มันเริ่มตกแล้ว คนก็เริ่มมาแล้ว ต้องรอมันเย็นหน่อยเนี่ย มันร้อนจริงทุกคนนี่ด้านหลังเป็นร้านนวดนะฮะฝ่ายปวดแข้งปวดขาขี่รถเข้ามานวดฟรีได้นะครับ <laughs> โอเค ครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองเดินถ่ายรูปอยู่แถวนู้นดู ดูดูพูดนะทุกคน ทุกคนหันกูครับ อ่าบริเวณตรงนู้น
โอ้
<laughs> บริเวณตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ
ตรงเน่ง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 หันหน้ามาเย็บโอเคแช่
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาแต่นาย เป็นของปื้นเมือง เป็นเรื่องสบายล้วนสปะมากมี ฟังให้ดีเนอฟังใครอยากจนเพอ มาบลื่นน้ำลาย แกงแค่จิ้นงัว ไส้อั่วจิ้นหมู แกงหน่อไม้สางคั่วบะทั่วปู น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง คั่วผักกุ่มดองหนังอ่องน้ำปู
เป็นเบค่ะ กล้อง กระเป๋า หนูแบก
ก็บอกแล้วมึง
ลมก็ไม่ให้อยู่โอ้กลับบ้านร้อน
นี่นะครับ
ครับอะไรครับผม
สวัสดีครับ
ตีหอมหอมมีกับไทยเสาะแทตีแดด
ผมอยากขึ้นไปถ่ายรูปท่านอะทุกคน
เปีย อู้อู้อู้
ทุกคนดู
ยำกบ
หันหันหันไปตรงนู้นนะครับ มันจะมีปีกนกอยู่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้น ละทุกคนตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นละห้าโมงเย็นละ คือจะบอกว่ามัน มันยังไม่หายร้อนเลยทุกคนเดี๋ยวว่าน่าจะออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าว่าระหว่างทางที่ไหน เที่ยวเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูและกันสำหรับวันนี้ก็เนี่ยไอรักประเทศตอนนี้เราอยู่กลางกลางแบบ กลางไอ้นี่เลยนะ กลางสวนเลยเนาะใครสำหรับใครที่อยากมาดูดอกมาดูเอ่อร้านค้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาแต่งสวยนะยอมรับสิบเต็มสิบเลยเขาแต่งสวยมาก
สวยมากคือดอกแบบดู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 ดอกคือสีสดมากถ่ายรูปมาแล้วสวยแบบ
เออ
สวยอ่ะ อืม
ก็คือถ้าสมมุติว่าไปที่ไหนมาเต้าเต้าที่เราไปดูสวนดอกมาเนี่ยสวนแตงดอกเนี่ย ยอมรับเลยว่าไอ้รักที่นี่ทำดีทำดีแล้วถ่ายรูปออกมาสวยขนาดเลย แต่เราจะถ่ายออกมาสวยบ่สวยบ่
คือขนาดเราเราสองคนอะ
ถ่ายรูปบ่เป็นนะ
ถ่ายรูปกับดอกอะไม่ค่อยเป็นแต่แบบถ่ายรอบเนี้ยรู้สึกว่าโอเคที่สุดเท่าที่ถ่ายกับดอกมาละ
อืม เออแม่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนมันงานมันมีถึงวันที่สามสิบเนาะใครมาก็รีบมาแนะนำให้มาช่วงเย็นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือจริงๆอยากจะอยากอยู่ต่อแหละ
คือจริงๆอะแดดมันไม่ได้ร้อน คือเห็นแดดอย่างเงี้ย คือแดดมันไม่ร้อนละ แต่ว่า แต่ว่าเราถ่ายพอสมควรแล้วก็เลยแบบ เออ มันก็ไม่ค่อย
มันมันมัน
เราถ่ายครบแล้ว
มันอยากจะกลับแล้วแหละเออเออ
เดี๋ยวไปหาที่อื่นบ้าง
แม่นไปไปเจอกันทุกคน เจอกัน
บ๊ายบา
ลำพูน
ย.